อื้อหือนี่นะครับผม เออ สวัสดีครับ ดูนะครับตอนนี้นะครับดูแม่แป้งดูมาดามนะครับ น้องดาวกลับถึงบ้านแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ ดูนะครับ ดูมาดามนะครับ ทั้งคางทั้งร้องนะครับมาดามนะครับ ทั้งคางทั้งร้องนะมาดามนะผมดู อืม ดูจันเจ้านะครับดูจันเจ้านะครับ อืม ดูเสียงมาดามนะครับ โอ้มาดามยังคางยังไม่หยุดนะครับผม รอลูกเพื่อนแล้วครับผม โอ้โห ครับผม ตอนนี้รถก็มาอยู่ตรงนี้แล้วน้องดาวก็จะลงรถแล้วนะครับผม มาดามยังข้างบ้านเช่าอยู่ นี่นะครับผม นะครับผมตอนนี้เราจะเปิดแล้วนะครับประตู เหล็กของเราจะเปิดแล้วน้องดาวก็จะอยู่ข้างในนะครับ โอ้โหนี่นะครับผม เห็นแต่แสงไฟเด้อครับเห็นแต่ตัวดำๆน้องดาวนะครับผม หมุนหมุนแล้วหมุนแล้ว หมุนหมุน คือ นะครับ ดูครับดู โอ้ย ค่อยแจงแจงแจงครับ
ไปคอยแล้ว
ครับผม ปุ๊บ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  ก็ค่อยลงครับ เออ มาแล้วนะครับสุดหล่อนะครับ โอ้ยดูมึงหันหาหนองกับแม่นะครับ ลงมาเราหันหาหนองกับแม่นะครับผม ผมก็จะไปอาบน้ำน้องดาวก็จะไปอาบน้ำ ก่อนเข้านอนนะครับ พาไปดูน้องดาวอาบน้ำนะ การอาบน้ำก็เหมือนการแบบล้างนะครับ ก่อนเข้าบ้านก็ต้อง ก่อนเข้าบ้านนะครับเข้าบ้านก็ต้องล้าง แบบคราบความสกปรกอะไรออกนะครับแล้วก็จะได้นอนนะครับ เหมือนล้างแอลกอฮอล์นะครับเวลาไปเที่ยวมาทีนะครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องปลื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม